เรียนคณะกรรมการที่เคารพ กระผมนายทีปกร tangkawanit ขอนำเสนอโครงงานเรื่องการพัฒนาผ้าก๊อซเส้นใยธรรมชาติผสม ที่มีฤทธิ์ห้ามเลือดและฆ่าเชื้อแบคทีเรียจากสารสกัดใบสาบเสือครับ ต้นสาบเสือเป็นวัชพืชสามารถเจริญเติบโตได้ง่าย ลำต้นสาบเสือประกอบด้วยแอลฟาเซลลูโลสอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เซลลูโลส ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใบสาบเสือประกอบด้วยสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ซึ่งช่วยในการแข็งตัวของเลือดคือ เคียวเซตินและแคมเฟอรอล ทำให้เส้นเลือดหดตัวและห้ามเลือด ใบมีน้ำมันหอมระเหยได้แก่ สารยูฟาทอลคูมาริน ทำให้สามารถห้ามเลือดได้ ฝ้าย ฝ้ายประกอบด้วยเซลลูโลสสูงถึง เก้าสิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ้าฝ้ายนิยมนำมาใช้ในทางการแพทย์เช่น สำลี ผ้าก๊อซ แต่ในปัจจุบันเส้นใยฝ้ายธรรมชาตินั้นมีราคาที่แพง ดังนั้นจึงสนใจนำเส้นใยเปลือกลำต้นสาบเสือซึ่งเป็นวัชพืชและวัสดุเหลือทิ้งมาผสมกับเส้นใยและผลิตเป็นผ้าก๊อซปิดแผลครับ วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาผ้าก๊อซเส้นใยธรรมชาติผสมที่มีฤทธิ์ห้ามเลือดและฆ่าเชื้อแบคทีเรียจากสารสกัดใบสาบเสือครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้รับผ้าก๊อซเส้นใยฝ้ายผสมเส้นใยสาบเสือที่มีฤทธิ์ห้ามเลือดและฆ่าเชื้อแบคทีเรียจากสารสกัดใบสาบเสือต้นแบบ และเป็นการนำวัชพืชสาบเสือซึ่งเป็นวัสดุเหลือทิ้งมาสร้างมูลค่าเพิ่มและทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขั้นตอนการทดลอง การสกัดสารสกัดจากใบสาบเสือ เก็บใบสาบเสือมา ผึ่งให้แห้ง บดให้ละเอียด ชั่งมา สามสิบ กรัมต่อเอทานอล สามร้อย มิลลิลิตร สกัดด้วยซอกเลตที่ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส นาน สอง ชั่วโมง ระเหยตัวทำละลายออก แล้วเราก็จะได้สารสกัดหยาบใบสาบเสือครับ การสกัดและฟอกเส้นใยสาบเสือ นำลำต้นสาบเสือมาลอกเอาเปลือกลำต้น ผึ่งให้แห้ง ชั่งมา สิบ กรัม รีฟลักซ์โซเดียมไฮดรอกไซด์ สี่ โมลาร์ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส นาน สี่ ชั่วโมง ล้างเส้นใยจน พี เอช น้ำล้างเป็นกลาง ฟอกเส้นใย และจากนั้นก็ล้างด้วยวิธีเดิม อบให้แห้งที่ สี่สิบ องศา นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็จะได้เส้นใยสาบเสือมาครับ การเตรียมเลือด นำตัวอย่างเลือดมาปั่นเหวี่ยง สี่ร้อย อาร์ พี เอ็ม นาน สิบ นาที ดูดส่วนใสทิ้ง เติม ศูนย์จุดแปดห้า โซเดียมคลอไรด์ ปั่นเหวี่ยงที่ สี่ร้อย อาร์ พี เอ็ม นาน สิบ นาที ทำซ้ำจนซุปเปอร์นาแตนใส การผลิตผ้าเส้นใยฝ้ายผสมเส้นใยสาบเสือ ในอัตราส่วน เก้าสิบต่อสิบ เจ็ดสิบต่อสิบ และ ห้าสิบต่อห้าสิบ ครับ ดีดเส้นใยให้ฟู ลอฝ้าย เข็นเส้นใย ทอฝ้า แล้วเราก็จะได้เส้นใยฝ้ายผสมเส้นใยสาบเสือ วัดขนาดเส้นใยและทดสอบแรงดึงขาด วัดขนาดเส้นใยด้วยไมโครมิเตอร์ วิเคราะห์สันนิษฐานวิทยาด้วย ฟีเซม อี ดี เอส พิสูจน์เอกลักษณ์ด้วย เอฟ ที ไอ อาร์ วิเคราะห์การแข็งตัวของเลือดด้วยกล้องจุลทรรศน์ ทดสอบการแข็งตัวของเลือด กลุ่มทดลอง การสกัดใบสาบเสือที่เจือจางด้วยเอทานอลและน้ำเกลือต่อเม็ดเลือดแดงในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง กลุ่มควบคุม ตัวอย่างเลือดที่เจือจางในสารละลาย ดี เอ็ม เอส โอ เอทานอล และน้ำเกลือในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง เป็นสารละลายควบคุม แรงดึงขาดของเส้นใยฝ้ายและเส้นใยฝ้ายผสมใยสาบเสือ เฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดเก้าเก้า และ แปดจุดสี่ห้า วินาที ขนาดเส้นใยฝ้ายและเส้นใยฝ้ายผสมใยสาบเสือ เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์จุดสองเก้าเจ็ด มิลลิเมตร ตามลำดับ ภาพถ่าย ฟีเซม อี ดี เอส ของเส้นใยฝ้าย โดยมีธาตุคาร์บอนมากกว่าออกซิเจน ภาพถ่าย ฟีเซม อี ดี เอส ของเส้นใยสาบเสือ โดยที่จะมีออกซิเจนมากกว่าคาร์บอนครับ ภาพที่ห้านะครับ เป็นการรวมตัวของเซลล์เม็ดเลือดแดงในสารสกัดใบสาบเสือความเข้มข้นต่างๆที่เจือจางด้วยเอทานอลในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง และพบการรวมตัวของเซลล์เม็ดเลือดแดงในสารสกัดใบสาบเสือความเข้มข้นต่างๆที่เจือจางด้วยน้ำเกลือ ส่วนเม็ดเลือดแดงใน ดี เอ็ม เอส โอ ความเข้มข้นต่างๆที่เจือจางในน้ำเกลือนะครับ ไม่พบการรวมตัวเลย เช่นเดียวกันกับเม็ดเลือดแดงในเอทานอลความเข้มข้นต่างๆที่เจือจางด้วยน้ำเกลือในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ก็จะไม่พบการรวมตัวเหมือนกัน และเม็ดเลือดแดงในน้ำเกลือความเข้มข้นต่างๆที่เจือจางด้วยน้ำกลั่นปลอดเชื้อในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ก็จะไม่เกิดการรวมตัวเลยครับ เปอร์เซ็นต์การยับยั้งเชื้อแบคทีเรียของผ้าฝ้ายผสมเส้นใยสาบเสือเคลือบด้วยสารสกัดใบสาบเสือความเข้มข้นต่างๆ โดยที่ผ้าบวกสารสกัด หกจุดสองห้า มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร และ สิบสองจุดห้า มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร โดยใน อี โคไล เปอร์เซ็นต์ reduction จะมีศูนย์ ทำให้ไม่มีการยับยั้งเลย แต่ใน S. aureus เปอร์เซ็นต์ reduction จะมีอยู่ที่ หกสิบแปด และ ห้าสิบ ตามลำดับนะครับ สรุปผลการทดลอง ขนาดของเส้นใยเพิ่มขึ้นเมื่อมีอัตราส่วนใยสาบเสือเพิ่มขึ้น เส้นใยฝ้ายและเส้นใยฝ้ายผสมเส้นใยสาบเสือทนต่อแรงดึงขาด แปดจุดเก้าเก้า และ แปดจุดสี่ห้า วินาที เส้นใยฝ้ายและเส้นใยสาบเสือมีธาตุคาร์บอนและออกซิเจนเป็นองค์ประกอบหลัก สารสกัดใบสาบเสือที่ละลายด้วยเอทานอลทุกความเข้มข้นมีผลต่อการรวมตัวของเซลล์เม็ดเลือดแดง ผ้าฝ้ายผสมเส้นใยสาบเสือเคลือบด้วยสารสกัดใบสาบเสือ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย S. aureus ได้ หกสิบแปด และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ